บัตรเครดิตคืออะไร มาทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับ เพียง 2 นาที บัตรเครดิตเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ออกบัตรซึ่งได้แก่ธนาคารพาณิชย์ และผู้ประกอบธุรกิจบัตรเครดิตที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ออกให้แก่ลูกค้าหรือผู้ถือบัตร ซึ่งประโยชน์ที่ผู้ถือบัตรจะได้รับมีหลากหลายประการ เช่น ใช้แทนเงินสดเพื่อชำระสินค้าและบริการโดยไม่ต้องจ่ายเงินในทันที ณ ร้านค้าที่ได้รับบัตร รวมถึงร้านค้าบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งสังเกตได้จากโลโก้ของเครือข่ายผู้ให้บริการบนบัตรและที่ร้านค้า ตัวอย่างเครือข่ายบัตรเครดิต เช่น Visa Mastercard American Express China UnionPay Japan Credit Bureau หรือ JCB นอกจากนั้นยังสามารถถอนเงินสดจากตู้ ATM มาใช้ล่วงหน้าได้ และรับสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ตามรายการส่งเสริมการขาย เช่น คะแนนสะสมเพื่อแลกของรางวัล ส่วนลดจากร้านค้า การผ่อนชำระสินค้าดอกเบี้ย 0% เงินคืนจากการใช้จ่ายหรือแคชแบ็ก ที่จอดรถ ห้องรับรองตามสถานที่ต่างๆ ความคุ้มครองเมื่อเดินทางไปต่างประเทศ แต่อย่าลืมนะครับทุกคน ผู้ถือบัตรก็ต้องรู้จักใช้อย่างมีวินัยและเหมาะสมกับความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ ไม่เช่นนั้นจะเป็นการก่อหนี้โดยไม่จำเป็น เกิดภาวะดอกเบี้ยและค่าบริการ หรือมีหนี้สินล้นพ้นตัว ถูกฟ้องร้อง ประวัติสินเชื่อเสียจนเป็นเหตุให้ขอสินเชื่ออื่นที่สำคัญกว่าไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสด สามารถกดลิ้งค์สมัครผ่านช่องทางออนไลน์ เพียงใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีก็สามารถสมัครได้ กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ